เรื่องภิกษุนอนจงกรม โดยหลวงปู่สิม พุทธจโร ดูพระสาวกในครั้งพุทธกาลท่านทำจริง ท่านเดินจงกรมอย่างเดียว เอาจนได้สำเร็จมรรคผล เห็นแจ้งพระนิพพาน ท่านทำอย่างไร คำว่าจริงที่นี้ ท่านนั่งภาวนา มันก็ง่วงเหงาหานอน เหมือนเราท่านทั้งหลายนี่แหละ ท่านก็ไม่ยอมนั่ง ถ้านั่งมันสับประงก ท่านไม่นั่ง ท่านเดินจงกรม คำว่าเดินจงกรม ก็คือว่า เดินก้าวไปก้าวมา ในทางในเส้นทางจงกรม ที่ท่านปัดกวาดไว้นั่น ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมนั่ง ถ้านั่งมันคอยหลับ หลับตาก็ยิ่งร้ายใหญ่ เดินเอาอย่างเดียว เดินจนไม่รู้ว่ามันนานเท่าไหร่ล่ะ เดินจนหนังเท้าแตก เลือดไหลเดินไม่ได้ แล้วเราท่านทั้งหลาย ผู้นั่งภาวนาอยู่นี่ เดินจนเท้าแตก เลือดไหลเดินไม่ได้ มีหรือ ไม่เห็นมี ไปทางไหนก็สวมรองเท้า กลัวตีนแตก เจ็บนิดๆหน่อยๆ ก็เอาไม่ไหวแล้ว ตายแล้ว ทำไมไม่ตายตั้งแต่ยังไม่เกิดล่ะ นั่นแหละคือว่าใจท้อถอย ใจเกียจคร้าน ไม่ได้ดูพระแต่ก่อน ท่านเดินจนกระทั่งว่า หนังเท้าแตกเดินไม่ได้ เมื่อเดินไม่ได้ ท่านก็ยังไม่ถอยความเพียร ถ้าเราสมัยนี้ ถ้าถึงขนาดนั้นแล้วก็ นอนแผ่เท่านั้นแหละ ไม่เดินอีกต่อไป ไม่ภาวนาอีกต่อไป แต่ท่านไม่ยอม เมื่อเดินไม่ได้ เข่ายังมี มือยังมี คลานเอา ท่านว่าอย่างนั้น ทีนี้ก็คลานเดินจงกรมไป กลับไปกลับมา ไม่รู้ว่ากี่หนแหละ เข่าแตก หนังเข่าแตกไป ช่างมันไม่ใช่เข่าเรา เข่าของกิเลส มือแตกก็แตกช่างมัน เดินไม่ได้มันเจ็บ แตกเลือดไหล เราได้คลานภาวนา จนเข่าแตกเลือดออกมีไหม ไม่มี มีแต่นอนห่มผ้าให้มันตลอดคืน มันจะได้สำเร็จมรรคผลอะไร ก็ได้แต่กรรมฐานขี้ไก่เท่านั้นเองแหละ กรรมฐานขี้ไก่ กรรมฐานขี้หมู ไม่ลุกขึ้นภาวนาเหมือนพระแต่ก่อน พระแต่ก่อนท่านเดินไม่ได้ ท่านคลานเอา ทีนี้คลานไม่ได้ทำอย่างไร ท่านก็ไม่ต้องนอนกันละ แต่ท่านนอนขวางทางจงกรม แล้วไม่ใช่นอนนิ่งๆให้มันหลับ พลิกเหมือนกับเดินจงกรม ในทางนั่นเองแหละ เหยียดยาวลงตั้งแต่หัวถึงตีน ทีนี้มันก็ไม่มีที่ตรงไหนแตกแล้ว ทีนี้กลิ้งไปพลิกมาจนสุดทางจงกรม กลิ้งกลับมาอีก เอาอยู่อย่างนั้นไม่รู้กี่ครั้งกี่หน นับไม่ถ้วน ท่านตั้งใจลงไป ท่านไม่ยอมให้มันหลับมันไหล ไม่ให้มันฟุ้งซ่านไปที่อื่น เท้ามันเจ็บ ก็ไม่ให้ไปยึดไปถือ เข่ามันแตก ก็ไม่ให้ไปยึดไปถือ มือแตกก็ช่างมือ มือผีหลอก มันหลอกให้หลง เข่าผีหลอก เท้าผีหลอก ท่านไม่ย่อท้อ ใจไม่ย่อท้อ อันนั้นนั่นแหละเรียกว่าความเพียร ไม่ใช่คำว่าเพียรพูดปลายลิ้นเท่านี้ ท่านมีความเพียรจริงๆ ไม่ยอมให้มันนิ่ง ถ้านิ่งมันก็หลับ พลิกไปกลิ้งกลมไปเรื่อย มันจะตายก็ช่างสิ ได้ภาวนาทำความเพียรละกิเลส เป็นสิ่งสำคัญ ความตั้งใจในองค์นั้น เมื่อถึงขั้นนอนเหยียดตามแผ่นดินแล้ว กลิ้งไปเถิด มันไม่แตกละทีนี้ มันไม่มีที่ไหนหนัก ถ้ายืน มันก็ไปลงหนักที่เท้าที่ตีน ถ้าคลาน มันก็ไปที่เข่าที่มือ มันเป็นหนักที่นั่น ถ้าเหยียดยาวแล้วก็ไม่มีที่ไหนจะไปหนัก มันเท่ากันหมด แต่ไม่ใช่ท่านนอนหลับเหมือนพวกเรา ไม่ใช่นอนภาวนา นอนกลิ้ง ไม่ยอมให้มันหลับ ไม่ยอมให้มันนิ่ง เรียกว่าสติสัมปชัญญะ สมาธิท่านตั้งมั่นลงไป องค์นี้เรียกว่ามีความเพียรที่สุดในพุทธศาสนา ไม่มีองค์ใดที่จะได้สำเร็จแบบนี้ มีองค์เดียวเท่านั้น เพราะว่าท่านทำจริง เราทุกคนทุกดวงใจ ถ้ามีความเพียรขนาดนั้นล่ะ คิดดูสิ ไม่ต้องไปถามหามรรคผลนิพพานล่ะ ต้องได้แน่ๆ ท่านเอาจนสำเร็จ แม้เราทุกคนก็เอาให้มันขนาดนั้น มันจะไปเหลือวิสัยได้หรือ มันยังไม่ถึงขั้นนั้น มันไปถอยเสียก่อน หยุดเสียก่อน มันกลัวตายนะ มันจึงได้มาเกิดมาตาย อยู่ไม่จบไม่สิ้น มานอนอยู่ในท้องแม่ นับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็เพราะจิตอันนี้ไม่มีความเพียร ไม่สมกับพุทธภาษิตที่ว่า วิริเยนทุกขะมัจเจติ บุคคลจะล่วงความทุกข์ได้ด้วยความเพียร ให้เตือนใจของเราว่า เราได้ทำความเพียรเหมือนพระอรหันต์องค์นั้นหรือไม่ ถ้ายังไม่ถึง ก็เอาให้มันถึง ไม่ถึงให้มันตายเสียดีกว่า มารอกินข้าวสุกทุกวัน ใจขี้เกียจ ใจขี้ค้าน ใจขี้หลับขี้นอนใช้ไม่ได้ ให้ตื่นขึ้นลุกขึ้น กลับมาติดตามธรรมะดีๆ จากช่องธรรมะธรรมดาได้ใหม่ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะลงคลิปใหม่ทุกวันเวลาประมาณ 20 นาฬิกาสำหรับคืนนี้ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านหลับฝันดี พบกับความสุขความเจริญ ทำการสิ่งใดก็ขอให้สิ่งนั้นสำเร็จสมความปรารถนา ขอให้อำนาจแห่งพุทธธรรมจงปกป้องรักษาทุกท่านเทอญ